สบายดี
เออแม้อยู่กรุงเทพสมัย
คือจังโตใหญ่คือจังเห็นลูกนั่นแหละ โอ้ย งามขึ้นกว่าเก่า โอ้ย
เดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้นุชดู ส่งวิดีโอไปให้นุชดู
เป็นจังไดอยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านเหรอ
ลงมารับแขก
อยู่บ้านบ่
พอดีอยากเห็น mek Mekin อยู่ แต่ว่า
เอา อยู่หัวหิน เอาไปอย่างหัวหิน
นอนไป
บักหน่อย
ฮะ
อันนี้สา น้อยเขา น้อย น้อยดูกล้องหน่อย น้อย น้อย เดี๋ยวส่งมาให้ไข่เขียดดู เออ เขียด ไข่ นุช นุชกับเขียดเนาะ อยู่บ้าน เพราะไข่อยู่กรุงเทพ อันนี้ที่นิ้วชี้ไปนี่หุ่นดีๆ นี่
เดี๋ยวกลับไปเจอสงกรานต์ครับ
ติ๊ก
เดี๋ยว
เลี้ยงรุ่น
ติ๊กกะหรี่นี่คนเดียวกันใช่ไหม
เลี้ยงรุ่น
ใช่ ใช่ ใช่
เออ ติ๊กกะหรี่ เออ ติ๊กกะหรี่
มึงเรียกซะ ไอ้ติ๊กกะหรี่
อันนี้ฟาร์ม เหมือนเดิมเป๊ะ ดู ดู
เป๊ะกะหรี่
เหมือนเดิมเป๊ะเลย โอเค
ได้ยินแต่เสียงมันดอยมันโมยอย่าง
โง่ก็เลย
อ่ะ วิดีโออยู่ จะลง YouTube ให้
เอา
ขึ้นอยู่แล้วเนาะ งานนี่ขึ้น เขาก็บอกว่าเขาคือเขา เพราะว่ามันเกี่ยวกับเขาก็เอาไปที่แบบยาก มันจะกับคนหน้าป้า ก็บ่ขึ้นแล้วก็จะขึ้นแล้ว แต่เขาบอกว่า เฮ้ย หมูมันสามคู่อะ ไปเจอเทค สามกินแล้วพ่อนะ ไปเทศเทคแล้วกัน ไปจับเป็นกินมาไผ่มาไก่ฟ้า
หัวใจสลาย หัวใจเพื่อน เฮ้ย ตรงไหนไม่รู้ น่ารักเลย เทคตรงไหน
หัวใจเพื่อน
สลายเหรอ
อันนี้มันพวกนี้ด้วยกัน บอกเดี๋ยวจับมือมาอีก มาคุยข้างนอกอีก เขาก็ว่ายังกันเด้อ แต่ว่าจะให้ภาพเขาว่า คือเขาเลือกไอ้ภาพ เออ ใจมันมากอะ ก็บ่เป็นหยังดอกอะ เขาว่าถ้าทางนี้เนาะ ก็บ่ได้คิดหยังมากมาย แต่ว่าก็เสียใจกับพี่ฟาร์มอยู่ว่าบ่ได้เห็นหมาหมู่เลย
เฮ้ย เขาไปเรื่อย เขาก็เลยไป เขาก็ไปเรื่อย เขาสร้างโมเมนต์
แต่ว่าเขาเป็นดาวมหาลัยนะ โรงเรียนอะไร สักผ้า เขาเป็นดาว